พี่น้อง เห็ดเผาะใหญ่ เห็ดเผาะใหญ่
เห็ดเผาะใหญ่บ้านคีรีวงกต
เห็ดเผาะใหญ่บ้านคีรีวงกต โลเท่าไหร่ก็ 400 ติ
โล 400
ปะโถ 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 พ่อแม่เห็ดเผาะ เท่ากับเงินเหรียญ 10 พุ้นมั้งนี่ ปะโถ ปะโถ เห็ดเผาะบ้านคีรีวงกตเด้อพี่น้องเด้อ
ปะโถ ต้นยางใหญ่
โลละ 400 อยู่ใต้ต้นยางว่าซั่น
ใต้ต้นยางใหญ่
โอ้ แม่นไผสิสามารถขึ้นไปเก็บได้เนาะ บ่กล้าไปเก็บบ่เด้อ ย้านตกภูตาย ก็สิซื้อกินนะ โลละ 400 ก็สิซื้อกินละพี่น้องเอ้ย ของมันแซ่บ ของมันมัก สั่งไปอยู่จักสิได้บ่ได้ อันนี้ของเอื้อย ของเอื้อยมาก่อน
ได้ 3 โล จะได้ใส่ผักโขม
ปะโถ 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 ปะโถ
ที่บ่ได้ผ่าวะ ก่อนสิต้ม
บ้านคีรีวงกตเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดเผาะบ้านคีรีวงกต ใต้ต้นยางใหญ่ว่าซั่นเขาว่า เหนือวัดบ้านเพิ่มขึ้นไป ไปปีนเอาเด้อพี่น้อง ขาลุย
บ่แก่ไม่ใช่กำลังแซ่บ
โอ้
เอ้ย มันกิน
เอ้ยก็กินน้องกับสาว จักสิว่าจังได๋ของแซ่บ
บ่ทันแก่หลาย
มาดูตอนต่อไป ตอนแกงนะคะ
แกงไปวัดเด้อค่ะเด้อ วันที่ 6 เด้อค่ะ
ใครอยากแกงเห็ดเผาะไปกินอยู่วัดว่าซั่น
วัดเด้อ 3 โล
วัดโพนลาว
ไปวัด
วัดโพนลาว
พอดีไหมคะ
เมื่อวันที่ 6 ว่าซั่น ว่าสิแกงไปวัดโพนลาววันที่ 6 ว่าซั่น
วันที่ 6 ผู้ใดอยากไปเด้อ
แต่ว่ามื้อนี้จะแซมเปิลจักโลกัน โอเคค่ะ จบคลิปแค่นี้ค่ะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ